ท่านสาธุจนหลายตอนนี้ก็เป็นตอนที่สี่ของเล่มที่ยี่สิบก่อนนี้ยังมาวัดเท่าสูงขอย้อนไปอยู่วัดวววัดสะพานก่อนวัดทมพ่อทมเผาตอนแรกนมื่อีวัดไม่ออกความจริงวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ <c oughs> วัดสะพานตอนนั้นตอนนี้จะวาด วัดท่าทรงปฏิมนินมนต์สามครั้งคือนิมนต์ที่บ้านในจันทร์ที่ตำบลท่าทรงครั้งหนึ่งมาฉันเพงที่นั่นแล้วก็ปฏิมนี่วัดปากคอมมาขำเท่าแล้วก็ตามปฏิมนให้มาอยู่ที่วัดไปดาวนิมนต์ที่วัดสะพานแต่ก่อนนี้เขาจะไปน,นิมนครั้งที่สามเห็นผ้ารวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นผู้กสร้างสร้าง ดื้อขึ้นมาใหม่ก็เราสร้างใหม่ก็แล้วกันนะมันพังไปหมดแล้วแล้วก็ท่านก็มาปักหลดที่นี่ท่านเริ่มต้นสร้างที่นี่ท่านไปไม่ใช่เข้าฝันเวลานั่นกำลังนั่งกับมัทฐานอยู่ในเวลาตีสอง <c oughs> ท่านก็เลยบอกว่าคุณวัดของผมนี่ทำไว้คุณสามารถ สร้างให้เจริญรุ่งเรืองมาแล้วสองสมัยคือสมัยพระเจ้าสามพยากับสมัยของพรานารายมหาราชเวลานั้นวัดเจริญรุ่งเรืองมากแต่ว่าเป็นไม้มันก็ไม่มีอะไรเหลือเวลานี้มันผุพังหมดแล้วมาสร้างใหม่ทำให้สร้างแบบไหนท่านก็ทำดูภาพแบบนี้ภาพที่เห็นนี่แหละ ารที่เห็นปัจจุบันนี้ก็เป็นว่าวันนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันหนึร้อยสามสิบสี่ตามที่เห็นอยูน่นี่ทราบตามภาพที่เห็นก็เลยบอกว่าจะสร้างใหม่ด้วยครับก็นั่งดูคนว่าคนที่นั่นมีศรัทธาน้อยคนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีแต่มีปริมาณน้อยแต่คนนี้มีคติ นอกเหนือจากพุทธศาสนามีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าวาดก็มีคตินอกเหนือจากพุทธศาสนาทำให้เราทำได้ยังไงท้าบอกไปเถอะที่แรกมันก็ยุ่งหน่อยถ้าต่อไปมันจะดีเองถ้าผมจะช่วยแล้วก็จะช่วยมันมากพระก็จะช่วยเทวดาก็จะช่วย ต่างองค์ต่างคิดบอกว่าจะช่วยจะทำให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ตามภาพนี้ก็เป็นว่ารับปากรับคำท่านมาที่สุดอีกสองทั้งวันเจ้าว่ากับปนมิมนต์ก็ยังไม่กำหนดวันจะมาเวลาดิม,มนต์ของท่านจะว่าก็พร้อมต่อหน้าพลอากาศเอกอ,อ,อทอโรจนวิาพาทกับปัญญาคุณสิริรัตนโรจนวิพาทแล้วก็อะไรก็ ี่ก็ดังอีกหลายคนเขาเขาก็ทราบกันทีนี้ขอ,อย้อนมากลับวัดสะพานใหม่ที่วัดสะพานนี่หลวงพ่อสเภาท่านเป็นหมอเป็นพระที่มีรายได้ดีทํามรายได้ดีหมายความว่การรักษาโรคคนนด้นก็ให้บ้างคนนี้ก็ให้บ้างท่าน,าาน,านาาาไม่คิดเงินไม่คิดทองเวลาดั้นก็รู้สึกว่าค่าของเงินสูง ก๋วยเตี๋ยวชาม,มายี่สิบตางคงวันหนึ่งได้ประมาณแปดร้อยหนึ่งบ้างพันหนึ่งบ้างสองพันบ้างก็มีเู้สึกว่าไ้ได้ดีมากท่านเป็นโลคชนิดหนึ่งคือแน่นเราเป็นมามันแน่นเสียดหน้าอกก็นแน่นถึงก็สะลึงวันหนึ่งก็กําลังนอนอยู่ท่านพยายมทันก็มาท่านบอกว่าคุณโลกอย่างท่านสมเพานี่นะ ผมมีคาถาจะรักษาแต่คาถารักษาผมเนี่ยไอ้คาถาของผมที่ผมให้นิมรักษาโรคไม่หายนะกันไม่ตายก็ไม่ได้รักษาโรคก,ก็ไม่หายแต่ว่าสามารถระงับทุกเวทนาได้ถ้ามีเวทนาหนักๆอย่างทาสมเพาเนี่ยคุณไปเป่าที่หัวเถอะประเดี๋ยวเดียวก็ระงับ ก็เป็นว่าคาถานี้ถ้าต่อมาภายหลังมีหลายคนรับไปใช้มีประโยชน์มากคนที่มีทุกขเวทนามากๆเนี่พอไวเป่าเขานิดเดียวก็สงบทันทีจะบอกให้ที่ได้จะลืมแล้วจะเลยไปแล้วคาถาที่ท่านบอกว่าให้ว่านโมพุทธายะเม่เวลาก่อนจะว่าให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซะก่อน แตาว่าท่านจะเราจะเอาจริงๆนะให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ด้วยนึกถึงพระยาหย,ยมด้วยก็ต่อมาประมาณเดือนยี่ก็ไปเห็นจะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์หลวงพอ่อจำเปาก็ป่วยแล้วก็ท่านแช่มจ่งเป็นลูกศิษย์เขวิ่งมาบอกหลวงพ่อว่าพ่อป่วยกำลังทะลึงพดูพดดเข้าไปถึงแล้วก็ตกใจ ท่านแน่นแลวอ,อกเสียจึงต้องโดดทะลึง่งโพดพวดขึ้นมาก็ลเลยช่วยกันจับจับทนาศิษาธรรมบางบนตักแล้วก็เป่านึกในใจบอกช่าไปจดุดทูบบอกพญายมอยู่นี่นะไว้ช่วยกันรับทุกเวทนานช่มก็ไปจุดทูบห้าดอกบอกพญายมอาตอมาก็นึกในใจแต่ไม่เป่าพระพุทธนึกในใจ,จเฉยๆพอเริ่มนึกในใจแค่สักวินาทีเดียว อาการทุกขเวทนาของท่านก็หยุดท่านนอนสงบอาตมาให้นอนอย่างนั้นเป่านึกๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นท่านส,สงบสงัดีแล้วก็ค่อยๆเอาชิดสาววางบนหมอนแล้วลุกมาข้างนอกมานั่งคฝือข้างนอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงวางอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้วก็กลับเข้าไปใหม่กลับไปเป่าใหม่คท่านี้เป่าไม่เลิกหรอก คือไม่ได้เป่าพนะูดพูดนั้นนึกในใจที่ใช้ว่านโมูทายะนโมทายะ,ายะว่ชาชาสบายสบายนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นึกถึงปัญญาโยนโดยขอรับพรับตุกเวทนาเป็นนบานต่อมาถึงเวลาใกล้จะเพลินท่านลืมตาขึ้นมาถามว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีจะเพลนครับท่านพูดเป็นปกติ ถ้างันต้นาฬิกาท่าน,นก,าาก็นเลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้เหลสามนาทีเพลนครับท่านก็นเลยบอกว่าขอลานะครับถ้าเพลนแล้วขอลาพอเสียงตีกลองเพลนตึงๆๆปรกากฏว่าหลวงพ่อหลวพราลืมตาปั๊บแล้วหลับตาปั๊บตายไปเลยเป็นว่ากระถางบทนี้ไม่ห่วงนะบรนดาญาติโยมวัตถุบริษัทนะถ้าท่านพูดใดต้องการจะระงับงทุกเวทนาของใคร ใครเขาป่วยใไย้ไม่สบายไม่สบายไม่ทุกขกวศนามากให้จุดธูปห้าดอกจุดเทีนยนหนึ่งเล่มมีดอกไม้ก็ใช้ด้วยถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นไม่มีธูปไม่มีเทียนไม่มีดอกไม้ก็ไม่เป็นไรให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์แต่พระสิริในยังไม่เป็นพระเจ้าก็จริงแต่ว่าต่อไปจะเป็นพระเจา้าถ้าหนึ่งนึกถึงพระยาโย,ยมด้วยแล้วเป่าที่ศีรษะค่อยๆเป่าไม่ต้องเป่าผู้ๆใช่คนเป่าเนยหรอกนะนึกในใจ เมือ่อใจนั่งทางด้านเหนือทิศของเขาเนื่องว่าขอยทุกขเวทนาระง,งับไปและจงอย่าลืมว่าเจ้าของบอกแล้วว่าคาถาบทนี้รักษาโรคไม่หายกันตายก็ไม่ได้แต่ว่าระง,งับทุกขเวทนาได้ต่อมาก็มีคนหลายคนรับไปปฏิบัติรู้สึกมีผลดีมากนี่ถ้าไม่ได้พูดบทนี้ซะก็น่าหนักใจน่าเชื่อใจคาถา เพราะาถาเสียบทหนึ่งนั้นคือกระถากอบพิษะคนเป็นโรคไม่สบายกอบทิ้งหายน่าเสียดายแต่ว่ากระถาบทนั้นมีค่าครูสลิงหนึ่งเพราะว่าคนที่รักษาไม่ยอมเสียสลิงหนึ่งให้คนรักษาเลยเป็นตามพระที่สุดเมื่อผ่านไปสามคนก็ต้องเลิกแต่ว่ากระถาบทนี้ไม่ต้องเสียค่าครู ป็เพียงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในท่านยอมรับต้องถือพระยายมช่กใช้ได้แล้ว <c oughs> ต่อมาก็มาคุยกันถึงเรื่องวัดท่าสงหลังจากนั้นทางเจ้าว่ายเขาไปติดต่อไาที่ติดต่อก็ยอมรับมาเมื่อเวลาไปจริงมาจะมาจริง,รงๆก็มีรถยนต์ขนาดใหญ่ไปรับ มีเรือต่อยงข้อไปรับช่วยขนของมาคณะเจ้าว่ายาไปกันเต็มพระทายุกทตยกาก็ไปกันเต็มก็รู้สึกว่าพิธีนา่าเสียดายบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นตามปกติก็บอกว่าทวัดไหนตีค้องกรลังคังสนนักไม่หอนท่านห้ามอยู่ที่นั่น พระวันไปอย่างนั้นครั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวระนั้นอดเป็นความจริงเมื่อขึ้นมาอยู่ที่วัดน,นี้มีสุน,นัขแค่สองตัวตัวเมียเป็นตัวใหญ่คิดจะเป็นแม่คนจริงไม่ใช่จะมีตัวเล็กอีกหนึ่งตัวแลวสองตัวพร้อมเดินจะเดินจะส่งตัวไม่ไหวพอขึ้นมาถึงก็เอาข้า,าวเปล่าก็กินแกกินจน้ระทั้งกินแล้วก็หลับตรงนั้นไปเลยแสดงอดแย่ เขามาดูสภาพข้าวเปนน้บาตจริงๆทางว่าเขาบป็นนบาตได้ข้ามากตอนเย็นถ้เาเหลือจะเด็กกินแล้วก็เหลือถังใหญ่ๆถังใส่น้ำอะถังตักน้ำถังใหญ่ๆแกงก็เหลือขนาดมอ่อะไรมมอแกงลูกต้นเอาลงๆมาแล้วนะแต่ว่าทางจเจ้าวาดให้เด็กเลี้ยงสุน,นัข ตัวละหนึ่งจาตนต่อหนึ่งวันพอแค่มันมีชีวิตอยู่นอกจากนั้นเอาไปบา้านที่บ้านเขาเลี้ยงหมูข้าวถังใหญ่แกงหม้อใหญ่เอาไปบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงไข่ก็ไม่สัตว์พอขั้นมาถึงจริงๆก็มาดูอันดับแรกเจ้าวาดบอกว่าไปช่วยสร้างหอสดมน พอสดวดมนตนูแล้วกว้างประมาณสองวายาวก็ไม่เกินสิบวาทั้งมาสอบถามก็จ,จริงชาวบ้านแต่นั้นบอกว่าเสาที่ตั้งอยู่แล้วทั้งหมดมีเจ้าของทั้งหมดวัดไม่ได้ออกสตังเลยมีเจ้าของแต่ละต้นแต่ต้นทั้งหมดแต่ว่าสร้างมาแล้วแปดปีตั้งเสามแล้วแปดปีไม่ได้ทำต่อ ถ้ามีการเนิรายทุกปีเนิรายเพื่อจะสร้างหอสหมน์นิรายทุกปีเขาก็เลยคิดในอาตมาก็คิดในใจว่านี่มันยังไงกันแน่ใครผิดใครถูกอันนี้เราไม่ทราบถามชาวบ้านคนไหนชาวบ้านคนนั้นก็ต่อตามความเป็นจริงเมืมีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าที่วัดนี้ต้องระวังการเงินนะท่านพระครูวิชาญีคุณก็เคยบอกว่าคุณ คุณมาหาถ้าจะอยู่ที่วัดด้านระวังเรื่องการเงินให้มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยผมสังเกตดูว่าเขาดีไรกันมาแปดปีไม่เห็นมีอะไรแปลกขึ้นมาเลยมันไม่เะพังพอดูหอสมุวนวก่าก็ใช้ไม่ได้เลยเย่เจ็ดหลังเกือบจะบี้อยู่แล้วขึ้นอาศัยไม่ได้ศลาก็โย ุฏิที่หลังดีที่สุดก็มีอุฏิเจ้าวาดหลังเดียวนอกนั้นก็ฝาโปร่งหมดคนเดินไปเดินมาเราอยู่ข้างในไม่ต้องเปิด้าต่างมองเห็นเพราะฝาเป็นโปรง่งนกบินมาก็มองเห็นว่าหลังคาโปรง่งอตาตมาก็เลยม,มาสร้างกระถ่มอยู่มาอยู่กุฏิหลังหนึ่งที่เจ้าวาดจะอยู่ก็มีแต่พื้นกับหลังคา ฝาไม่มีต้องให้สมเด็จสมควรนี่ตามมาด้วยเป็นคน,น,นช่างทําฝาก็ได้ไม้จาก,กองบินสีได้จากพลอากาศเอกทรเวลานั้นเป็นเสนาธิการกองบินสี่จากพลอากาศรนนตรีรณนทมุทิปเวลานั้นเป็นหัวหน้าสายสื่อสารกองบินสีทั้งสองท่านเป็นกําลังใหญ่ในตอนต้นก็เอาของที่เขาไม่ใช้ ไอ้ไม้กล่องตางตานั่นแหละที่ใส่ยี่พอมาเฟรลาน้ำฝรั่งอยู่ที่นั่นมาทำฝ้าบ้างทำอะไรบ้างก็ได้ทหารของกองบินสี่มาช่วยทอนช่างแล้วก็ปีนั้นมาย้ายมาเมื่อปีพศ .2511 พอปลายปีพะกัศเอกอารทรก็ไปบอก พว์กัดเอกกับพระเมียงขันธรดเวลานั้นยังเป็นพวงกัตาารีเจ้ากรมยุทธการข <c oughs> ออมาท่ากระถินเป็นหนี้เขาอยู่ประมาณหมื่นบาทเศษท่ากระถินนได้หมื่นสี่พันบาทก็จึงชำระหนี้ไปหมื่นบาทอีกสี่พันบาทให้เจ้าเจ้าวัดชำระหนี้พราะเจ้าวัดมีหนี้อยู่หกพันหกพันบาท อาตมาไปนี่หมื่นบาทเอาเงินสี่พันบาทไปให้เจ้าวาดช่วยชำระนห,นนหนี้เมืองนูนแต่เหลือสองพัน 2, ให้หาเอ,าเองเพราะแกไม่ทําอะไรเลยมันนั่งดูแล้น้าน่าสลดใจแต่ปรากวันลุ่งขึ้นแจ็คเจ้าของไม้มาถามว่า,าท่ากระถินมีเงินเหลือไหมครับถานทำมันละมานบอกว่าวตังเป็นฟาระ,ะาเจ้าวาดเขา แจ่บอกว่าผมไม่ถามเจ้าว่าแล้วว่าไม่มีสตังถ้าจะมีก็ต้องเดินสี่บอกเอา้าเมื่อวานที้ฉันให้ไปสี่พันมาตอนยินวานนี่เองนะ,ะเขาบอกบอกถามาลนะครับอกไม่มีสตังแน่ก็เป็นเว่าเงินถูกเขายืมไปแล้วนี่ปีนคนหนึ่งเขาไม่ขอออกนามแานะบอกว่าแท่งเขารับผมขอพยาก,กรวาเงินสี่พันในศูนย์ ก็ถามว่าทำไมจึงทราบบอกผมทราบปฏิปทาของท่านองค์นี้ดีก้าพวกของเขาดีมากเรื่องการเงินนิดถ้ามันไม่สนตันจะแต่ผมว่าเราวัดเจรนานแล้วครับเพราะการเนี่อหลายทุกปีได้ปีมา,มากๆทั้งข้าวทั้งเงินแต่ว่าพอมาถึงเขาแล้วต่างคนต่างแบ่งกันถ้าต่อมาจะามาก็เริ่มทําหอสวดมนเท่าที่เพิ่งทําได้้วทำมันเป็นหลังขึ้นมา แล้วว่าช่างนี่มาช่วยก็แสนดีวันพลาดหนึ่งมาช่วยครั้งหนึ่งต้อง,งานช้าเือเกินขนาดจ,จะตั้งมงกหนาตาต่างในที่วันหนึ 3, ่งสองสามสองสามคราวยังไม่เสร็จเลยมงกหนาตาต่างเคยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้การที่เราหาเลี้ยงมันแพงกว่าแพงกว่าที่จะจ้าง,ขงเขามาประจำลยจ้างช่างคนมาทำประจำทำไพ่มาทรงตัวได้เท่านั้นเอง แค่นั้นก็ต้องเป็นหนี้เขาหลังจากนั้นมาก็ได้เจริญเสริมสุขสวัสดิ์ท่านพวกวกุนทธกาโตเสริมสุขสวัสดิ์ที่ไปใช้บ้านของท่านเป็นที่เจอคำถามเวลานี้เป็นผู้นํากระถินมากับพัญญาคือคุณอ๋อยเฉลีฉีเชิมเฉลีฉสีสุขสวัสดิ์นายยุธยาแล้วคุณอ๋อยก็ติดต่อพักพวกทอดกระถินก็เ,นเรื่อยๆมาได้เงินกระถินเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าทางวัดไม่ได้ผลเพราะว่าอาตมาใช้วิธีแบบนี้ถ้าจะมีเทศเมื่อมีเทศก่อนจะจบให้เจ้านี้มานั่งรับมารอรับสตงังค์างานมีเทศได้ได้เท่าไรไม่หักต้นทุนมอบเงินชำระหนี้เจ้าหนี้ต่อหน้าชาวบ้านส่วนที่ยังข้างอยู่เจ้าหนี้บอกไม่หนักใจ มื่อถึงคราวเท่ากับถินก็ให้เจา้าเจ้าเจ้านี่มันมารอรับรับเงินเจอถินปั๊บก็ชำระหนี้ทันทีใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ไม่มีการหักค่าค่าใช้จ่ายเรื่องค่าใช้จ่ายธรรมดาแต่บริษัทเราต้องใช้อยู่แล้วคนที่เขามาเขาไปตั้งหน้าต่างตาไปกินร้านกินผลันก็กินแค่อิ่มถ้าเราไม่เราไม่เลี้ยงเขาก็เขาก็ไม่ว่าอะไร ที่เราเลี้ยงเขาก็ไม่เหมือนพระตาคารสถินจริงๆก็มาจากกรุงเทพมาจากคนอ,อ่อยมากมาจากเจ้ากรมเสริมด้วยช่วงขอนนั้นบ้างช่วนงนี้บ้างในที่สุดผลที่ได้รับก็คือว่าไม่เป็นที่ถูกใจของเจา้าวาดและว่าและว่าบรรดาทาย,ยกทั้งหลายทั้งาทายกไทิกาประจำวัดก็มีคนอยู่สามคน คือยมพวงยมน้อยแล้วก็ยมอะไรหนอแอ่เที่ยมันออกซะแล้วนะมีมีสามคนการส่งของประจำเอากล้วยเอาอ้อยเอาผักบ้างเอาปลาบ้างมาถวายเป็นไไป,ประจำยอมน้อยคนนี้เก่งมากจะเินกรรมฐา,านเวลานั้นก็จะเดินกรรมฐานอยู่สามคน เป็นคนประจำถ้าบางวันก็มีนคนอื่นมามา,มาร่วมโดยบางแต่จริงๆแล้วก็สามคนนี้เป็นประจำแน่นอนแ้่ว่ายมน้อยเก่งตอนหลังท่านเป็นโรคมะเร็งที่ท้องอาจามาก็จะเข้ากรุงเทพวันวันก่อนยังเข้ากรุงเทพหนึ่งวันก็ไปเยี่ยมทันทีบ้านนอนเฉยไม่แสดงการอะไรทั้งหมด ถามว่าโยมปวดไหมก็บอกปวดมากเจ้าค่ะถามว่าโยมเวลานี้นึกถึงอะไรโยมก็บอกว่านึกถึงนิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะถามว่าโยมเห็นพระไหมบอกว่าเห็นเจ้าค่ะเห็นรูปร่างเป็นยังไงบอการูปร่างใสเป็นแก้วถามว่าพระองค์นั้นเป็นใครโยมทราบไหมแต่บอกว่าทราบถามว่าใครล่ะก็บอกโยมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ บอกว่าวันพรุ่งนี้อาตมาต้องไปกรุงเทพนะอาตมาไม่อยู่เพราะว่าจะต้องไปสอนกรรมฐานที่บ้านซอยใช้รมบ้านจกรมเสริมแ้วก็พยักหน้าแลยบอกว่าโยมอย่าลืมนิพพานนะันอย่าลืมภาพพระนะให้นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนขอไปที่นั่นหลังจากนั้นมาพระรุ่งเพื่อนอาตมาก็เดินทางเข้ากรุง,งเทพเพอตกกลางคืนเวลาสอนกรรมฐานเวลาเวลาประมาณสองทุ่ม ก็ปรากฏภาพโยมน้อยเห็นเป็นขบวนใหญ่นั่งรถเพชรถแก้วแพร่ปในยับถ้ามีขบวนนางฟ้าบังเทวดาบ้างพรหมบังเยอะแยะแพร่พในยับผ่านไปพอผ่านหน้าไปก็จึงยกมือไหว้เธอก็บอกว่าท่านเย้าค่จะจึงขอลาเป็นสุ้านเย้าค่ะจนนึกในใจ ว่าภาพนี้เราไม่ได้สร้างขึ้นเราไม่เคยคิดเรื่องเสียงหน้าเสียงยมน้อยจะรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนแล้วสวยมากเลยนึกในใจถามว่าชื่อน้อยใช่ไหมบอกใช่เจ้าค่ะที่เป็นมะเร็งท่านเยี่ยมวานี่วันนี้ไปแล้วเจ้าค่ะฉันมีความสุขแล้วขอท่านมีความสุขด้วยนะแล้วก็วกผ่านไป พอกลับมาวัดก็ทราบข่าวว่าโยมน้อยตายคืนนั้นจริงๆเวลานั้นเป็นเวลาที่โยมพวงกำลังเจริญกรรมาฐานเหมือนกันโยมพวงก,ก็บอกว่าเห็นก็บวนเหมือนกันยินเสียงแจ๋วๆว่าพวงเอ้ยพวงน้องเอ้ยพี่ลาแล้วนะพี่ลาปณิพานนะพวงนะอย่าลืมนิพานนะพวงนะรน้องนะพี่ลาละโยมบอกโยมพวงจํกจได้แต่เสียงแต่ตัวจําไม่ได้สวยมาก แล้วต่อมาด้วยสองต้องเันก็ปรากฏเด็กสาวสาวซึ่งไม่เกี่ยวข้องกัินเลยเมือตลาดอุทัยธานีเธอนอนฝันฝันว่ายมน้อยตายไปแล้วเห็นข้าโบนตามนี่สามแล้วทั้งหมดตรงกันหมดทุกอย่างรวงความว่าถ้าการเห็นการได้ยินเขานั้นไม่ผิดก็แสดงว่าคณะของเราคนที่ไปนิพพานก่อนเพื่อนคืออยู่คือ,อยมออออน้อย คนที่เป็นกำลังใหญ่ของอาตมาในสมัยมีนยูวัฒนสูงต่อมาพลอากาศเอกทรนรันารแรกประสาสองท่านก็มาบวชที่นี่ก็มาช่วยเปมากแล้วต่อมาก็หลังจากนั้นก็ดาสัยทุกๆคนช่วยกันหลังจากคณะกฐินถะ้าต่อมาบรรดาลูกหลานทั้งหมดก็ต่างช่วยกันอาตมาก็ไปสร้างอะท่อมเจู่โคนต้นโพ ถ้าถ้มหลังนั้นไปตั้งไว้ที่กลางสะแต่มันสวยก็เก่าเมื่อก่อมันไม่สวยเท่านั้นหรอกมันเขาทาสีสันมรณนะสวยทงเรารู้เล่าขบคิดเดิมไม่ดีเท่านั้นสร้างไปสร้างมาในที่สุดก็ไม่เป็นที่พอใจของเจ้าวาดเจ้าวาดด้วยทายกท่าดวยเขาว่า,ชาใช้ละเยะเสียงด่า บันทีจะเริงคำสาปการเปิดเพียงเสียงเจ้าจะดังโจกโจ ốc กแกล้งดปรยการทั้งปวงทั้งทายกท่านเจ้าวาดพร้อมกันจะหาทางทุกอย่างทุกเรื่องมีมีคนเป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่มกุมใหญ่นอนเขาจะเปิดขยายเสียงด่าที่โรงเรียนจีนที่ในใน,ใน,ใ,นในตัวจังหวดัด รู้สึกเป็นมากในตอนต้นแต่ว่าที่ทรงตัตอยู่ได้อย่างนี้เพราะว่าพระผู้มีคุณตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราจะไปจากที่นี่เราจะไปจากที่นี่มันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าเรารับปากของผู้ใหญ่ว่าจะทำถ้าสิ่งใดถ้าหวังจะทำก็มีคนช่วยอยู่เสมอก็ต้องเชี่ทัน ก็ต้องเชื่อต้องต้องเชื่อทันต้อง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 เชื่อทันทั้งนี้เพราะว่าทุกทุกทุกอย่างตรงตามความเป็นจริงไปหมดก็เลยอดทนคิดในใจว่าถ้าเออบังเอิญเป็นคดีเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องกลายเป็นคดีก็สร้างโบทน้ำขึ้นมาสร้างแพร่ขึมาหลัง เขียนว่าแพรโบทน้ําถ้าความจริงมันได้ใช้เป็นโบดโบทเขามีแล้วต้องการให้มีเรื่องถ้ามีเรื่องจะได้รู้ความจริงว่าใครผิดใครถูกเรารู้ว่าเราเป็นคนถูกแต่ว่าไอ้เรื่องน,นี้ก็บอกว่าทางกรมการศาสนาเขาบอกได้รับเรื่องเยอะแยะมีคนล่องเรียนเข้าไปแต่ก็ไม่มีใครจะเชื่อมั้ง แล้วในที่สุดเป็นว่าเจา้าว่ายกศึกทายกกรเจ่งเจีงพ่อไรเพราะว่าอาตมาตอนนั้นอาตมาก็มีความรู้สึกว่าถ้าไปเป็นคดีกับเขาที่บ้านนอกนี่คงไ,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 ไม่ไม่ชนะเขาแน่แพ้เขาแน่เขาไปหาพระในกรุง,งเทพไปหาพระในกรุง,งเทพก็ไปหาทิวาสกเกต สมเด็จพุทธาจารย์องค์ปัจจุบันท่านบอกว่าไอ้ผมตำแหน่งผมก็เลยมันแล้วนะครับไม่เหยียพาก็ต้องภาคหาภาคผาคภาค,ภาค,ภาคต้องให้ความเป็นต้องรู้สึกตั้งก็กดีมากแต่ว่ามันก็ลำบากอยู่ในที่สุดก็ไปหาสมเร็จพระสรมมญาเวลานั้นยังไม่เป็นสมเร็จแต่ว่าแต่ว่าเป็นเจ้า้าของยังไม่เป็นสมเร็จ เจ้าน้าขวงกังยังอยู่กับสังเวกไปคุยสมเด็จวัดสมมยาท่านคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าผมเอาด้วยเอาอย่างนี้กันแล้วกันรอพร้องก่อนแล้วกลเบรียลก็บอกว่าถ้าหาวาโกงพร้อมแบบนี้นะผมทนไม่ไหวนะครับในเมื่อผมทนไม่ไหวไม่เห็นใครไม่เป็นพระผมก็ไม่เป็นพระได้เหมือนกันบอกเคยเฮ้ยเอาแค่พระธรรมวินัย บอกว่าเวลานี้เขาไม่ใช่ทรํรมาวินัยแล้วครับเขาใช้ยอ,อย่างอื่นกันแล้วถ้าโกงผมเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็ต้องสู้ขาติกอือผมมันคนสู้คนอยู่แล้วท่านบอกว่ารอผมก่อนต่อมาไม่ช้าท่านก็ส่งพระมาสามองค์คือเจ้าคุณรานตนกควีราตนาโมรีพระแก่จมฟ้าพระก้อนง และลาาาราชันโสพลพัวน์วสังเวกลองรองภาคขึ้นมาหาเจ้าหน้าที่จังหวัดขึ้นมารั้งแรกแค่แตมาไปที่นักเจ้าหน้าที่จังหวัดด้วยแตมาบอกไม่ไปเขียนหนังสือไปบอกเองจะไม่ปลอดภัยพวกเขาก็ด่าก,กันใหญ่แต่เจ้าหน้าที่จังหวัดไม่ได้ด่านี่นพวกเจ๊กด่าวันนั้นท่านในเจนทงสามไปเจนจาไม่ตกลง เมื่อเมื่อมาตกลงก็ต้องกลับไปวัดสัมปยาอีกไม่กี่วันหลวงพ่อวัดสัมปยาก็ส่งขึมาอีกครั้งหนึ่งครานี้ตกลงก็เป็นนั้นว่าอาตมาอยู่ได้เพราะหลวงพ่อวัดสัมปยาถ้าสร้างให้มีความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้เพราะอาศัยบุญคุณหลวงพ่อวัดสัมปยาคือหลวงัดพุทธโฆษา,าจารย์เวทพระองค์ปัจจุบันดังการที่ทําบุญทางวุฒลทุกอย่างบรรดาธารพุทธบริษัทเห็นว่าอาตมาจะทุ่มเทไปหาวัดสัมปยาหนัก ถ้าหนักตานกำลังไม่ใช่ส่งไปเป็นร้านเป็นโกดไม่ใช่อย่างนั้นนะจิตใจทุ่มเทพิธนีนันมากท่้นก็มีความเมตตามากทั้งนี้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะทำอะไรก็ตามทีแต่จะ,จะเท่ากับความดีที่ท่านให้ให้ยีวิบายน้นไม่มีอีกแล้วบุญคุณของท่านนี้ชำระเท่าไรก็ไม่หมดอารมดายญาติชมพระสุภาษิ์ผู้เป็นสาวกอง์ทุนเดชสุขคตวันนี้เ็าเสียงไม่ดี เมื่อหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลช่อมมีแต่บรรดาธรรมพุมทธศาสนะชนบ้รับฟังหัวอ่านทุกท่านสวัสดี